สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทุกคนเล่นเพลง Love Scenario ของวง iKon กันนะคะ เพลงนี้ก็อาจจะไม่ยากมากเท่าไหร่ แต่ว่ามือซ้ายเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีที่เล่นเพลงนี้แบบง่ายๆกันก่อนเนาะ เริ่มจากมือขวากันก่อนนะคะ มือขวาเนี่ยเราจะเอามือมาไว้ที่ตรงนี้ จะมีโน้ตตัวซอนกับตัวเรเนาะ นิ้วโป้งอยู่ที่ตัวซอน แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยอยู่ที่ตัวเรนะคะ เพลงนี้เนี่ยขึ้นต้นมันก็จะแบบนี้ใช่ไหม พอวางมือแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนิ้วมันจะพอดีกันเลยนะคะ ท่อนแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นกันอย่างนี้เลย ซารังเฮตา ก็เป็นทีลาซอนทีเร ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นท่อนแรกให้ฟังนะคะ เอาแค่มือขวาอย่างเดียวนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะลองใช้นิ้วแบบนี้ อย่าขยับนิ้วไปมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าพอเป็นนิ้วใช้นิ้วแบบนี้ปุ๊บเนี่ย นิ้วมันจะลงล็อกพอดีเลยเห็นไหม ทีละตัว ซึ่งท่อนแรกเนี่ยมันก็จะเล่นแค่ซอนลาทีโดเลอยู่ประมาณนี้เลย ทีนี้พอท่อนแรกจบเนี่ยก็จะเป็นท่อนต่อไปใช่ไหมคะ ก็จะเป็นท่อนนี้ อันนี้คือท่อนที่2นะคะ คล้ายกับท่อนแรกเลย จะมีแค่ช่วงแรกเท่านั้นที่ต่างกัน ทีนี้ท่อนต่อไปเนี่ยจะนิ้วเราเนี่ยจะขยับขึ้นมาฝั่งนี้นิดนึงแล้วนะ ลองดูดีๆนะคะ นิ้วก้อยเราเนี่ยจะข้ามมาที่ตัวมีแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ไม่ยากเนาะ ตามกันทันเนาะ ท่อนต่อไปเนี่ยจะยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นิ้วก้อยเราเนี่ยจะกระโดดไกลมาถึงนี่เลย ตรงนี้นะ จากตัวซอนนี้มาถึงซอนนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วกลับมาที่เดิม พอได้แล้วเนาะไม่ยากใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเล่นให้ฟังรอบนึงเนาะ อันนี้คือท่อนแรกนะคะของ Love Scenario ไม่ยากเลยใช่ไหม นิ้วก็จะมีอยู่แค่นี้ มีกระโดดไปแค่ถึงตัวมีกับตัวซอนเองใช่ไหม ทีนี้ความยากของเพลงนี้นะคะ จะอยู่ที่มือซ้าย มือซ้ายเนี่ยจะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ อาจจะงงๆจังหวะไปบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโน้ตมือซ้ายเนี่ยจะมีแค่4ตัวเท่านั้นเอง ก็คือจะมีตัวโด มีตัวเล มีตัวที แล้วก็มีตัวมี แค่4ตัวนี้ค่ะ โด เล ที มี แล้วมันก็จะวนแบบนี้วนไปทั้งเพลงเลย จังหวะมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ เราจะกดแบบนี้นะคะในช่วงต้น เราจะเล่นแค่ตัวเบสตัวเดียวก่อน สมมติตัวแรกเนาะ เป็นตัวโด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซารังเฮตา เล เล ที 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 มี มี เห็นไหมคะ เราเล่นแค่โน้ต4ตัวเอง ทีนี้เราจะทำการแอดมือขวาเข้ามาเนาะ เราก็จะเล่นมือขวาก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะเล่นเป็นขวาก่อน แล้วก็เล่นพร้อมกับมือซ้ายเลย เรามาดูอย่างท่อนแรกกันนะคะ เห็นไหมคะ พอเอามารวมมือปุ๊บมันอาจจะยากนิดนึง ทุกคนลองเล่นช้าๆก่อนก็ได้นะคะ ถ้าสมมติเล่นแบบนี้ยังไม่ได้ ให้ทุกคนลองเล่นโดยกดโน้ตมือซ้ายแค่ตัวเดียวก่อนนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ลองฝึกแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยแอดโน้ตมือซ้ายเข้ามาเพิ่มขึ้น พอเราเล่นแบบเมื่อกี้ได้ปุ๊บ เราก็มาต่อกันท่อนต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังเนาะ ท่อนแรกได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นท่อนแรปเนอะ ท่อนแรปเนี่ยก็จะยากนิดนึง นิ้วมันจะรู้สึกว่าพันๆกันนิดนึงเนอะเหมือนเวลาเราร้องแรปมันก็จะพันๆกันใช่ไหมลิ้นของเราอะ โอเค ท่อนแรปท่อนแรกนะคะ มันจะมีโน้ตอยู่ทั้งหมด3ตัวก่อน ก็จะมี ที ลา แล้วก็ซอน แต่ตัวที่กดบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว ที นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม อย่าเลื่อนนิ้วไปไหน เพราะว่ามันใช้นิ้วแค่ตรงนี้เอง นิ้วมันจะได้ล็อกไว้เหมือนเดิมเนาะ เรามาดูกันนะคะ ท่อนแรปก็จะเป็นแบบนี้ ท่อนแรกเห็นไหมคะว่าตัว T จะใช้เยอะมากเลย ถ้าเราไม่เลื่อนนิ้วเนี่ยตัว T มันจะลงล็อกกับนิ้วกลางพอดี ซึ่งนิ้วกลางเนี่ยจะเป็นนิ้วที่แข็งแรงของเราใช่ไหมคะ มันก็จะเล่นพอดีเลย แล้วก็จะเล่นผิดยากขึ้น ทีนี้มาดูมือซ้ายกันนะคะ มือซ้ายเราเนี่ย ก็เหมือนเดิมเป็นโด เล ที มี แต่ว่าครั้งนี้เราจะเพิ่มความ advance ขึ้นค่ะ ก็คือเราจะกดตัวนี้ โด โดต่ำเลยนะ อันนี้คือโดที่เราเล่นกันอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม มันจะลงไปอีก octave หนึ่งเลยนะคะ กล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันคือโดเหมือนกันเนาะ ก็จะกดเป็นโดตัวนั้น โด โด มี ซอน เล เล ฟา sharp แล้วก็ลานะคะ ต่อไปตัวทีเหมือนกันค่ะ ทีต่ำเลย ที แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นที แล้วก็ฟา sharp กับลานะคะ เหมือนตัวเลเมื่อกี้เลย แต่ว่าเปลี่ยนตัวเบสเนี่ย ตัวข้างล่างเป็นตัวทีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวมีตัวสุดท้าย มี แล้วก็ซอนกับทีนะคะ โด แล้วก็กระโดด เล ที เหมือนเลเลย แค่เปลี่ยนตัวเบส ทีนี้เราก็จะมารวมกันนะคะ กับอันเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะ มาดูท่อนต่อไปกัน มือขวานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวซอน แล้วก็เล ทีลาซอนเหมือนเดิมเลย มีอยู่แค่นี้ แต่ครั้งนี้เราจะเน้นตัวซอนกับตัวลามากขึ้นนะคะ เราจะเล่น2ตัวนี้เยอะขึ้น ทีนี้เราจะเล่นทั้งท่อนให้ฟังนะ มันจะมีความต่างกันตอนขึ้นต้นนิดนึงนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยก็จะมีตัวซอนก่อน พอท่อนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวเลไม่มีตัวซอนแล้ว มือซ้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เอามาผสมกันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะ มือขวา นิ้วตามนี้เลย เรมี ที่จริงเรื่องนิ้วเราไม่ค่อยซีเรียสมากนะคะ ถ้าใครจะใช้นิ้วยังไงก็แล้วแต่ที่ถนัดเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอย่าให้นิ้วมันพันกันละกัน ถ้าอย่างนิ้วเมื่อกี้เนี่ยก็อาจจะลงล็อกพอดีเป๊ะ แต่ว่าถ้าไม่ถนัดเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนกันไปตามใจชอบ เราก็ไม่ว่าเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็เล่นนิ้วไม่เหมือนกันเหมือนกัน มือซ้ายท่อนเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือโดมีซอน เลกับฟา sharp ทีกับฟา sharp แล้วก็มีกับซอน หรือใครจะ advance กว่านี้ก็ได้นะคะ จะเล่นเป็นอย่างนี้ เลกับฟา sharp ก็ได้ เลฟา sharp ลา แล้วก็ทีฟา sharp ลา แล้วก็มีกับซอนก็ได้ ยังไงก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนเลย เอาสองมือเข้ามา ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นทั้งเพลงให้ฟังดูรอบนึงนะคะ วางนิ้วก่อน เช็คก่อนว่า โอเค position นี้นะ มือขวาเราอาจจะมีนิ้วแตกต่างจากเมื่อกี้ไปบ้างนะคะ ในบางท่อน ยังไงก็เอาแล้วแต่ตามทุกคนสะดวกนะคะ แค่อย่าให้นิ้วมันพันกันมากเกินไปละกัน โอเค งั้นลองเริ่มเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เราก็ไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นมีผิดพลาดประการใดหรือว่าลืม part ไหนไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย